เรียบร้อยครับผม ตอนนี้ก็ test ระบบชาร์จดูนะครับ เครื่องชาร์จ สิบสี่จุดหก โวลต์ ยี่สิบ แอมป์นะครับผม ครับก็เสร็จเรียบร้อยนะครับผม ชุด สำรองไฟ ครับ สิบสอง โวลต์ เอ่อ สี่ร้อย แอมป์นะครับ DC AC นะครับ นี่ก็มีช่องจุดบุหรี่ ทั้งหมด ห้า ช่องนะครับ แล้วก็ Type C หนึ่งช่องครับ แล้วก็ช่อง จุดบุหรี่หนึ่งช่องนะครับ ข้างล่างก็จะเป็น ไฟปลั๊กไฟ เอ ซี นะครับ สี่ช่อง นะครับ นี่ก็จะเป็น จอวัดระดับแบตเตอรี่นะครับ เดี๋ยวมาดู ข้างในกันนะครับ ข้างในนะครับผม ก็จะเป็นชุดแบตเตอรี่ สิบสอง โวลต์ สี่ร้อย แอมป์ ข้างในก็จะเป็น บี เอ็ม เอส ควบคุมนะครับ หนึ่งร้อยห้าสิบ แอมป์ นะครับ แล้วก็ Active Balance ห้า แอมป์นะครับ มาดูฝั่งฝั่งนี้นะครับ จะเป็น ชาร์เจอร์ พี ดับเบิลยู เอ็ม สามสิบ แอมป์นะครับ แล้วก็อินเวอร์เตอร์ที่ใช้นะครับ เป็นของ เจ ซี ซี เจ นะครับ ห้าพัน วัตต์ สิบสอง โวลต์ ห้าพัน วัตต์นะครับ เนี่ย ครับ นี่นะครับ ข้างในนะครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็น เบรกเกอร์ของ แบตเตอรี่นะครับ ตัวนี้จะเป็นเบรกเกอร์ charger นะครับ นะครับผม ชุดนี้จะชาร์จได้ สอง ถึงสาม ระบบชาร์จนะครับ แต่ลูกค้าสั่ง ชาร์จจากโซลาร์เซลล์ ชุดหนึ่งแล้วก็ ชาร์จไฟบ้านอีกชุดหนึ่งนะครับ ตอนนี้รอเครื่องชาร์จกำลังเดินทางมานะครับผม แล้วก็มี อ๋อ แล้วก็มีชาร์จจากรถยนต์ด้วยนะครับ ชาร์จรถยนต์อีกชุดหนึ่งนะครับ รวมสามระบบชาร์จนะครับ นี่นะฮะ อันนี้ก็ลูกค้าสั่ง ไปใส่รถ เอ่อ รถขายของนะครับ นี่ครับ โอเค เดี๋ยวมาดูอินเวอร์เตอร์กันนะครับ อันนี้เปิดแบตเตอรี่ นะครับ ก็ แปลงไฟจาก สิบสอง โวลต์เป็น สองร้อยยี่สิบ โวลต์นะครับ เอ ซี นะฮะ ตัวนี้ก็สเปค คนที่ขายเขาบอกว่ามัน run แอร์ได้ถึง เก้าพัน บี ที ยู นะครับ ก็เอาไป run แอร์ด้วยระบบไฟด้วยนะครับ นะ ตัวนี้ก็ ประมาณ สองร้อยสิบแปด โวลต์นะครับ สเปค สองร้อยยี่สิบ โวลต์นะครับ เนี่ย ก็กดดูได้นะครับ โอ้ ค่อนข้างลึกนิดนึงนะครับผม <laughs> ตอนนี้ก็ test ระบบชาร์จดูนะครับ เครื่องชาร์จ สิบสี่จุดหก โวลต์ ยี่สิบ แอมป์นะครับผม อ่า โอเค ตอนนี้ก็ใกล้จะเต็มแล้วนะครับ สิบสี่จุดสี่ โวลต์ นะ ตัว พี ดี ยู เอส บี อ่านได้ สิบสี่จุดสาม นะครับ ก็ใกล้เคียงกันครับ อ่า ใกล้จะเต็มแล้วนะครับผม โอเค ก็ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ เตรียมจัดส่งลูกค้า นะครับผม ชุดนี้ เป็น ระบบ สิบสอง โวลต์ สี่ร้อย แอมป์นะครับ ดี ซี เอ ซี ครับ ห้าพัน วัตต์นะครับผม โอเค ข้างในก็จะประมาณนี้นะครับ terminal ตัวที่ใช้นะครับ ผมใช้ หกสิบ แอมป์นะครับ อันนี้ก็เป็นฟิวส์ ดี ซี สามสิบ แอมป์นะครับ นี่นะฮะ สภาพ ข้างในนะครับผม โอเค พร้อมจัดส่งลูกค้านะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็จะไปจัดส่งให้ลูกค้านะครับ โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็จบการรีวิวนะครับ เพียงเท่านี้นะครับผมเจอกันงานหน้าคลิปหน้านะครับ เดี๋ยวจะมารีวิวผลงานเรื่อยๆนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีทุกท่านครับ